สวัสดีกันเช้าๆครับผม เช้านี้ นี่ครับ แฟนมาเก็บยอดฟักทองแล้ว ยอดฟักทองก็ ออกเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีดอกด้วยนะครับ วันนี้แถมมาด้วยดอกครับ ดอกฟักทองกำลังออกเหลืองเลยนะครับ มันอาจจะยังไม่มากครับ แต่มันก็ เริ่มแล้วนี่ครับ ดอกฟักทอง นี่ครับเขาเดินผ่านไปได้อย่างไร นี่ครับ
มองไม่เห็น
นี่ครับดอกฟักทองครับ มันกำลังจะออกเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ดอก ปลายแบบนี้ครับ นี่เยอะเลย อีกวันสองวันเดี๋ยวก็แบบเพียบเลยนะครับ อืม ก็ถามว่าเอาไปทำอย่างไรกินนะครับ ดอก ดอกฟักทองก็จะ อาจจะเป็นแกงก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะไป
ลวกจิ้มก็ได้
ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะครับ ประมาณนี้นี่ครับ ทั้งยอดทั้งดอกกินตั้งแต่เล็กๆเลยครับ ตอนนี้ก็ยังคงเก็บกินอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะเป็นในเรื่องของการที่จะมีลูกอ่อนนะครับนี่ครับ ดอกฟักทองเก็บก่อนนะฮะ นี่ครับ ก็จะเก็บประมาณนี้ครับ อืม ก็จะได้ ผักที่โอเคแล้วครับเนี่ยดอกฟักทองก็จะมีพวก มันเหมือนกับเกสรน้ำหวานนะครับ จะอยู่ในนี้เวลาที่เราไปลวกจิ้มน้ำพริก มันก็จะหวานหวานอร่อยอร่อยนะครับ เหมือนกับที่ผึ้งเขาเอาน้ำหวานไปทำเป็นน้ำผึ้งนั่นแหละครับ ก็มาจากดอกพวกนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากินผักเราก็จะได้ รับความหวาน จากดอกนี่ครับ ก็เก็บ เช้าตอนเช้าครับใกล้ๆบ้านเดินมา เก็บ
วันนี้แปะซะ
นี่ครับ ใส่ลงไป ส่วนฟักทองด้านนี้ก็โอ้โหสวยเขียวเลยนะครับ เก็บมาแล้ว สายๆแบบนี้นะครับ ก็ พวกผึ้งพวกอะไรเนี่ยเขามาหาเกสรของเขาไปแล้วนะครับ เพราะว่า พอเริ่ม พระอาทิตย์ออกเนี่ยเขาก็จะไม่เหลือแล้วเขาจะกลับรังของเขาละก็จะเริ่มไม่เหลือบางคนก็สงสัยว่าถ้าเก็บแล้ว เอ่อ ผึ้งหรืออะไรจะผสมเกสรไหม <laughs> เขาผสมตั้งแต่เช้าแล้วแหละนะฮะประมาณนั้น พาทุกคนได้มาดูครับนี่ครับฟักทองปลูกเมื่อเดือนที่แล้ว น่าจะเข้าสู่เดือนกว่าๆนะครับ เดือนครึ่งโดยประมาณตามที่เห็นครับ ประมาณ สามสิบสี่สิบ วันละตามที่เห็นสวยเขียวเลยนะครับ ก็จะเก็บเรื่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็น ยอดไม่ว่าจะเป็นดอกนั่นนู่นนี่ พี่ๆน้องๆมาก็แบ่งกันกินครับนี่ครับ ยังไม่ได้มีลูกนะครับ แต่เราก็เก็บกินตลอดนี่ตอนเช้า
ไม่ได้เน้นขายไง
พาทุกคนมาดูกันครับ ปลูกเพื่อที่จะแบบเอาไว้กินเองในครอบครัวนี่ครับ พอยัง
พอแล้วแค่นี้แหละ
พอแล้วครับ แค่นี้แหละครับ
ผักเยอะแล้ว
อืมอ๋อมีผักมีถั่วมีอะไรด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ฟักทองอย่างเดียวเนาะ
ใช่ใช่ มันมีบวบแล้ว
มีถั่วมีบวบคือถั่วก็อยู่ข้างๆบ้านเรานั่นแหละ
ดี ค่ะ
โอเคครับ
ไปแล้ว
ได้ผักละ เช้านี้นี่สวยทั้งดอกสวยทั้งคนเลย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ ก็จะเห็นไหมครับ ก็จะทำระบบน้ำครับ เมื่อใดก็ตามถ้าเรามีน้ำอย่างที่บอกว่าการทำเกษตรมันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนี่ครับ เช้านี้ พาทุกคนมาชมบรรยากาศกับการเก็บผัก ไปทำอาหารนะครับ ที่ครอบครัวผม ครับบ้านก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เดินขึ้นไปปุ๊บก็จะเป็นบ้านละสบายๆเลย โอเคครับ สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ สวยเขียวเลยนะครับ